วันนี้มากวนกาละแมเหนียวเหนียวแบบนี้เลยจ้า จริงๆคลิปนี้เนี่ยเรากวนไว้ประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วแล้วนะ แต่เรายังไม่ได้ลงแล้วลืม ใช้แป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงหรือว่าโอทึงเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม กะทิ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร แต่กะทิเนี่ยเราจะค่อยๆเติมนะทุกคน เพราะว่าถ้าเติมไปทีเดียวนะทุกคนแป้งจะละลายยากมาก เราก็จะเติมไปเรื่อยๆ ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมไป เพื่อที่ให้แป้งละลายง่าย พอแป้งละลายเข้ากันแล้วเราจะเติมกะทิที่เหลือลงไปเลยทุกคน ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแก๊สนะทุกคน ให้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊ส เดี๋ยวเราก็จะเปิดแก๊สแล้วนะทุกคน อันนี้เราก็เปิดแก๊สแล้วกวนไปเรื่อยๆเลยทุกคน พอกวนไปสักพักนะ ก็จะเริ่มเป็นก้อนเป็นตะกอน ทุกคนไม่ต้องตกใจเลย อันนั้นคือปกติ อันนี้คือก้อนที่เราบอกนะทุกคน แบบนี้ปกติกวนไปสักพักแป้งก็จะเนื้อเนียนแบบนี้นะทุกคน กวนไปเรื่อยๆ เราใช้เวลากวนทั้งหมด สามสิบห้า นาที ถ้าทุกคนยังไม่ได้สีที่พอใจก็กวนเพิ่มได้ทุกคนจนกว่าเราจะได้สีที่พอใจ ทุกคนกวนไปจนกว่าเขาจะเป็นยืดเป็นเส้น อันนี้คือได้แล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนใช้กะทิคั้นสดนะจะยิ่งหอมกว่านี้ อันนี้เราโรยงาคั่วไปนี่ทุกคนยืดเหนียวนุ่มหอมอร่อยมาก ถ้าเป็นกะทิคั้นสดหอมสุดๆ